เรา จบเห่แล้วใช่ไหม ซึคาสะ ตายแน่เรา จู่ๆก็เป็นอะไรเนี่ย ให้ตายสิ นายเป็นพระเอกนี่นา เดี๋ยวสุดท้ายก็ได้ลงเอยกับนางเอก ไม่คนใดก็คนหนึ่งอยู่ดี แต่เรากลับเป็นเพื่อนซี้ของตัวหลัก เราไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่า ฝุ่นธาตุอากาศสำหรับชีวิตรักของพระเอก และไม่มีทางที่เราจะไปขวางทางนางเอก ผู้แสนร่ำรวยคนนั้นได้ พูดอีกอย่างก็คือเกมจบลงแล้ว ควรทำยังไงดีล่ะ จริงสิซึคาสะ บทบาทของซึคาสะ อิซามุระ และเซจังในต้นฉบับ ก็เป็นเหมือนคู่หูที่คอยสนับสนุนความสัมพันธ์ของเพื่อน เราคิดว่าเราไม่สามารถขึ้นรถไปเป็นหนึ่งใน เวทีของความรัก ได้แม้จะพยายามสักเท่าไหร่ก็ตาม ทำไมไม่ไปขอให้คนอื่นช่วยล่ะ ถ้านายหยุด คาโอริด้วยตนเองคนเดียวไม่ได้ หา ขอให้คนอื่นช่วยเนี่ยนะ ใช่ฟังนะ เพื่อนซี้ของฟูจิเสะดูเหมือนจะรู้สถานะของเรา เธอคนนั้นก็เป็น คนที่นายพูดถึงอยู่บ่อยๆนี่นา เดี๋ยวนะ อย่าบอก นะว่านายกำลังพูดถึง ใช่ ฉันกำลังพูดถึงชิมาดะ เงียบไปเลย เธอก็รู้ใช่ไหมว่าสามารถ มาพูดคุยกับฉันได้เสมอนะ ไม่มีทาง ไม่เอาเด็ดขาดแบบนั้น ฉันซี้แหงแก่จริงๆแน่ เซจังกำลังหลบหน้าเราอยู่นะเฟ้ย มาทำแบบนี้ได้ไงกัน ขอร้องล่ะ นี่เป็นเรื่องเดียวเลย นี่เป็นเรื่องเดียวเลยนะที่ฉันขอให้นายทำจริงๆนะ ไม่รู้ไม่เห็น เซจัง ไม่สิ คุณชิมาดะไม่มีทาง คุณชิมาดะนะไม่มีทาง ไปได้เด็ดขาด ไงนายเป็นเนี่ยอะ โถ่เอ้ย ทำยังไงดีล่ะทีนี้ จะบอกยูอิจิดีไหม เราสารภาพลับกับเซจัง ขอร้องล่ะยูอิจิ แต่หมอนี่ดันโกหกคนไม่เก่งนี่สิ ถ้าความรู้สึกของเราถูกเปิดเผยแล้วก็ เป็นไปได้ว่าเซจังอาจจะถูกรบกวนจนลำบากใจไปด้วยเพราะคำสารภาพรักที่น่าขยะแขยงของเรา ทำยังไงดี ทำยังไงกับเรื่องนี้ดีละเนี่ย เมื่อกี้นายเพิ่งพูดบางอย่างถึงฉันงั้นเหรอ มิซามุระ เซจัง อ่ะ มาได้จังหวะเหมาะเหม็งพอดีเลย ชิมาดะ ดูจากที่ยอมพูดถึงนี่ และคุยกับเราแสดงว่าเธอไม่ได้เกลียดเราใช่ไหม แต่เซจังก็ไม่อยากมองเราเลยสักนิด ละแล้ว มีเรื่องอยาก จะให้ฉันช่วยงั้นเหรอ ก็ใช่แต่มันเป็นเรื่องที่ฉันไม่อยากให้ใครได้ยิน หลังเลิกเรียนเธอพอจะมีเวลาหรือเปล่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันอาทิตย์ งั้น มันก็เป็นเรื่องของชิโฮะกับนายงั้นเหรอ ใช่ พอดีเรามีปัญหานิดหน่อยน่ะ เข้าใจแล้ว ถ้างั้น เป็นที่ห้องเรียนหลังเลิกเรียน มีอะไรเหรอ ชิมาดะ อะ เปล่าค่ะ ช่างเถอะ ที่ห้องเรียนคงไม่ได้แล้ว เอาเป็นประตูหน้าโรงเรียน ประตูหลังโรงเรียนก็แล้วกัน วันนี้ชิมาดะแปลกๆแฮะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่าเนี่ย ใครจะไปรู้เล่า เดี๋ยวนะ เซจังทำตัวแปลกๆ เวลามองเรางั้นเหรอ เซจัง วิธีสารภาพรักของเราเมื่อวาน ได้อย่างนั้นเหรอ นางไม่ได้เกลียดเจ้า ไม่สิ อย่าคิดเข้าข้างตัวเองสิ ไอ้ท่าเขินนายนั่น หลังจากโดนสารภาพรักอาจจะมีความหมายเชิงลบก็ได้ แต่ว่าวันนี้เซจังน่ารักมากเลย ฉันลืมไปเลย เซคาสะ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าหลังเลิกเรียนต้องไปประชุมที่ห้องบาสเกตบอล แฮะฮะ นายเป็นคนบอกเรื่องสถานะของเรากับชิมาดะได้หรือเปล่า ฟาดนายสักทีให้หายคันมือดีไหมเนี่ย ทำไมล่ะ นายรู้ไหมว่าคำสารภาพรัก นั่นมันน่าอายแค่ไหน พระเอกไม่ได้กล่าว กิจกรรมหลังเลิกเรียนกับเซจัง
ทำไมต้องจ้องหน้าฉันแบบนั้นด้วย อ๊ะ คิดว่าไม่เหมาะเลยใช่มั้ยล่ะ ภาพลักษณ์ที่ทำตัวเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย แต่ว่ายังไงตัวฉันก็ชอบของนี่อยู่ดี ไม่เลย ไม่ว่าจะมุมไหนหรือทแยงมองยังไงก็โคตรน่ารัก งั้นเหรอ ขอบคุณสำหรับคำชม เลอค่า มอคค่า มอคค่าดาเมจกระจาย เซจัง ชอบของหวานๆนี่เอง เธอรับบทเป็นตัวละครคูลๆในซีรีส์ ดังนั้นการได้เห็นเธออีกด้านจึงเป็นความสุขของเราอีกอย่าง ฟินน้ำแตกเลย เดี๋ยวแปลกๆนะฟินน้ำแตก <laughs> เซจังน่าอร่อย พูด ขอโทษจิมาดะเป็นไรหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไรแต่ว่า นายเถอะ ทำไมถึงได้เรียกฉันแบบนั้น คือจะว่าไงดีล่ะ ที่จริงฉัน คิดเรียกชื่อเธอในใจแบบนั้นมานานแล้วน่ะ เซจังโคตรแจ่ม ไม่ได้โม้นะจะบอกให้ อย่างงั้นเหรอ ไม่ได้คุยกันตั้งแต่ฉันสารภาพรักเมื่อวานเลยเนาะ อืม ขอโทษนะ พอดีอารมณ์มันพาไป ฉันไม่น่าเรียกเธอแบบนั้นเลย จากนี้ไปฉันจะเรียกเธอว่าชิมาดะตามปกติ ไม่เห็นเป็นไร ฉันก็ไม่ได้รังเกียจอะไรหรอก อ่ะ จะดีเหรอ อืม
จะดีเหรอ จะว่ายังไงดีล่ะ มันน่าอายยังไงไม่รู้ ถ้าอยู่แค่สองคน แล้วก็ ความน่ารัก มันทิ่มตา อาคาวาอี้อะไรเบอร์นั้น โอ้ โอ้ใจร่มๆไว้ตัวข้า จะว่าไป จะยอมรับคำสารภาพรักที่อ้อมค้อมนั่นไหม ทำไมต้องถามด้วยล่ะ เปล่า คือแบบ ก็เธอโอเคที่ให้ฉันเรียกเซจังตอนเราอยู่ กันตามลำพัง กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ฉันอนุญาตให้นายเรียกแบบนั้นเฉยๆ ไม่ใช่ว่าฉันตกลงยอมรับคำสารภาพรักของนายสักหน่อย เข้าใจแล้ว เขาขอโทษ นั่นสินะ แค่ชื่อเธออนุญาตให้เรียกไม่ได้หมายความว่า มันแปลว่าคำสารภาพรัก ก็คือ อยู่ดีๆ น้ำตามันก็ ไหลมาทำไมไม่รู้ ความรักของฉันมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว โดนปฏิเสธมันรู้สึกแบบนี้นี่เอง เจ็บไปทั้งหัวใจ เดี๋ยวไม่ใช่แบบนั้นนะ แบบว่า ขอโทษนะ อิซามุระ มันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ว่าฉันปฏิเสธคำสารภาพรักของนายหรอก แบบว่า กลับกัน หมายความว่าคำสารภาพรักที่น่าตกใจของซึคาสะกำลังจะ ฉันกำลังพิจารณาให้มั่นใจในแง่บวกต่างหาก ที่พูดมาเมื่อกี้อะ พอ เรื่องนี้ ขอเบรกไว้ก่อน แต่ฉันว่าตอนนี้เราควร คิวนะ เอาเถอะน่าเข้าประเด็นกันสักที Yes mom เข้าใจแล้วครับ เรารู้สึกเหมือน ได้ยินอะไรบางอย่าง ที่ทำให้มีความสุขสุดๆไปเลย อยากรู้คำตอบจัง เธอจะให้ฉันอยาก แล้วจากไป หรือก็คือ เพราะ ตอนนี้โทโจอินรู้เรื่องนัดเดทของชิโฮะกับ ชิเกโมโตะ เลยอยากให้ฉันร่วมมือกับนายเข้าไปขัดขวางหล่อนเพื่อไม่ให้ไปทำเดทล่มงั้นสินะสรุปเนื้อความประมาณนี้ถูกไหม สถานการณ์ปัจจุบันก็ประมาณนี้แหละเพียงแต่นี่ เป็นคำขอร้อง ที่เห็นแก่ ตัวของยูอิจินะ ถึงจะรู้สึกผิดกับยูอิจิโดยส่วนตัวแล้ว เราไม่มีเจตนาหรือ ความตั้งใจที่จะสนับสนุนฟูจิเซะหรือคุณโทโจเลยสักนิด แน่นอนว่าถ้าเซจังไม่อยากทำจะปฏิเสธก็ได้ เราชอบเรื่องราวความรักของยูอิจิ ฟูจิเซะ และคุณโทโจอินในโอโจจามะ และที่สำคัญไปกว่านั้น อิซามุระซึคาสะใน setting ดังเดิมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณโทโจอินแทนที่จะ ที่แซงความรักเกิดที่แซงความสัมพันธ์ ที่จะแซงความสัมพันธ์ของพวกเขาหมอนี่จะสนับสนุน และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถ้าเซจังปฏิเสธเราพร้อมที่จะเกลี้ยกล่อมยูอิจิด้วยกำลังหากว่ามันจำเป็น ฉัน ไม่ขัดข้องหรอกเรามาร่วมมือกันเถอะ จะดีเหรอ ชิโฮะอุตส่าห์รวบรวมความกล้าที่จะไปสารภาพ ฉันจะไม่ยอมให้ความพยายามของเพื่อน รักสูญเปล่าเด็ดขาดไม่มีทางโคตรคูลหลงรักเขาอย่างจังรอบสอง สมกับที่เป็นเซจังเพื่อเพื่อนแล้วตนเองจะช่วยอย่างแน่นอน หล่อทะลุจอแล้ว FC เลยจังหวะนี้ คูฝุดๆหลงรักเต็มเปาเลยครับผม แล้วมีแผนอะไรบ้าง ยังไม่ได้คิดเลย อีกฝ่ายคือ โทโจอินคนนั้นเลยนะ พูดตามตรง ฉันก็ไม่คิดว่า จะหยุดหล่อนได้หรอก หากคุณโทโจอิน ทำการรวบรวมกำลังทั้งหมด กลุ่มบริษัทชั้นนำในญี่ปุ่นก็ไม่มีโอกาสชนะมืดแปดด้านเลย บางทีเราอาจจะพลิกสถานการณ์ได้ ถ้าหากเมื่อก่อนวันเดท ให้ยูอิจิค้างอยู่ที่บ้านของฉันหมายความว่าไง เดทของยูอิจิกับฟูจิเซะจะถูกโทโจอินขัดขวาง จังหวะ จนมุมไม่จังหวะล่มไม่เป็นท่า นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตามต้นฉบับเดิม แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แตกต่าง ไปจากเดิม ในเนื้อเรื่องเวอร์ชันเดิม คือวันที่เดท ถูกซ่อนจากคุณโทโจอินสำเร็จไปได้ด้วยดี เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ แต่โทโจอินซัง มาหาที่บ้านของยูอิจิ ในตอนเช้าของวันจะออกเดทนั้น จะมีความ บังเอิญ ที่มี ลางชิบหายมาแต่ไกล แน่นอนว่าคุณโทโจอินไม่รู้ว่านี่เป็นการเดท แต่ยูอิจิจะตื่นตระหนกและ พยายามปกปิดความจริงจนทำให้เธอรู้สึกเอะใจแล้วสงสัยในความในที่สุด อย่างที่ สมาคมผู้ รู้ความจริงกล่าวไว้ ความลับไม่มีในโลก ส่วนตอนจบจะกลายเป็นฉาก โรแมนติกคอมเมดี้ ตบตีแย่งผัวที่หาดูได้ตามละครหนังข่าว และกลายเป็นการนองเลือดของรักสามเศร้า เป็นการนองเลือดของรักสามเศร้า แล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์ เรือสวย เหมือนสกูตก็ได้ ถ้าสมมุติว่า อิงตามต้นฉบับของซีรีส์แล้วก็ แค่สถานะก็พอแล้ว นางกลยุทธ์ที่ใช้ได้คือการออกเดทโดยออกจากบ้านของเรา แบบว่าคิดคิดดู บุคลิกพฤติกรรมของคุณโทโจอิน หล่อนจะเฝ้าบ้านของยูอิจิเกือบตลอดเวลา ตั้งแต่เช้าจนค่ำ ฉันคิดว่า น่าจะหลอกซื้อเวลาสำหรับเดทได้นะ ถ้าหากไม่เป็นไปตามต้นฉบับก็จะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ลิ้นพัน ชิ้นเสือ ลิ้นพันครับทุกคน ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะทำอะไรไม่ได้อีก เพราะงั้นเราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากลองดูเท่านั้น หมายความแบบนั้นนี่เอง ถ้าเอาตามแผนนี้ชิโฮะ ก็ควรมาค้างที่บ้านฉันด้วยใช่ไหม ไม่ต้องก็ได้ ฉันคิดว่าไม่เป็นไรหรอก อีกอย่าง คือหล่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปเดทกับใคร ในตอนนี้คุณโทโจอินกำลังสงสัยว่ายูอิจิมีแผนลับอะไรในอาทิตย์ เอางี้เซจัง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทำไมเราไม่แวะไปร้านหนังสือก่อน อยากจะไปซื้อหนังสือเล่มใหม่ใช่ไหมล่ะ แบบนั้นจะดีเหรอ เป็นการขอโทษที่ทำให้เซจังอยู่จนค่ำ อีกอย่าง ได้ไปเดทกับเซจังที่ร้านหนังสือ นี่มันเป็นรางวัลชัดๆ จะต้องสนุกมากแน่ๆ คงเร็วไปสินะ เมื่อกี้บรรยากาศจะดีแค่ไหน แต่จู่ๆพูดอะไรแบบนั้นคงอึดอัดมาก ไม่เป็นไร ไม่เห็นเป็นไรนี่ ตามมาสิ เอ๊ะ เซจัง นายอยากจะไปร้านหนังสือกับฉันไม่ใช่เหรอ บ้าไปแล้ว ไม่นึกเลยว่าจะได้มาเดทที่ร้านหนังสือกับเซจังจริงๆ แล้วก็เซจังอยากได้เล่มไหนเหรอ นั่นสินะ เจอแล้วนี่ไง อภินิหารกอบบินผจญต่างโลกเล่มนี้แหละ ตอนที่5ก็ ก๊อบตะนั่นนายเหรอ เหมือน มังก๊อบเกรดเอเลยโดนสวม โดน สวมตูดไปเป็นก๊อบตะในต่างโลกอะไรอีก นายไม่รู้จักเหรอ สุดยอดมังงะแฟนตาซี เรื่องการกลับชาติมาเกิดเป็นก๊อบบิน เป็นมังงะที่กำลัง ฮิตฮอตในตอนนี้นะ แถมกำลังจะสร้างเป็นอนิเมะด้วย ตีพิมพ์ไปแล้วกว่า10 ล้านเล่ม มีการ ลด การกันเยอะ เยอะแยะว่าอนิเมะ จะไปได้ไกลแค่ไหน เซจังตอนกำลังตื่นเต้นเองก็น่ารักเหมือนกัน แม้กระทั่งในโลกใบนี้การกลับชาติมาเกิดของอิเซไกก็เป็น ที่นิยมสินะ ก็แง่แล้วเนาะ ก็เพราะไม่มีโอโจจามะ บอกตามตรงจากใจในฐานะคนอ่าน รู้สึก เอียนนิดๆ แล้วฮะ เมื่อไหร่จะหมดยุคต่างโลกกันนะ มีอีกหลายเล่มที่ฉันอยากอ่าน นอกจากโอโจจามะ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ ที่จะ คร่ำครวญ ถ้ามันน่าสนใจขนาดนั้นคราวหน้า ฉันลองซื้อไปบ้างดีกว่า เอ๊ะ เอาจริงเหรอ ตอนนี้ออกมา10 เล่มแล้ว ก็ตามอ่านตาแฉะเลย ฉันอยากคุยเรื่องมังงะกับเซจังด้วยแล้วนะ ในโลกที่แล้ว เรา ใฝ่กับงานพาร์ทไทม์เพื่อสิ่งของของเซจัง ต่อให้มี10 เล่มหรือ100 เล่มก็จะไม่หวั่น จะเหมาซื้อให้เกลี้ยง เพราะนี่คือสิ่ง อื่น แต่ถ้าคุณมีเรื่องคุยกับเซจังได้แล้วก็ แน่ซามุระ นายอยากอ่านขนาดนั้น มายืมของฉันก็ได้นะ เอ๊ะ จะดีเหรอ ฉันเป็นคนแนะนำเอง เพราะงั้นไม่มีปัญหาหรอก จะเอาไปให้ที่โรงเรียนพรุ่งนี้นะ ขอบคุณนะเซจัง นอกจากนี้ ฉันไม่เคยคุยเรื่องมังงะกับใครมาก่อน ถ้าอิซามุระมาเป็นเพื่อน อ่านมังงะด้วยกัน ฉันจะดีใจมากเลย อันตรายชะมัด พูดเสียงเบา มันอะไรกัน แค่วาจา แต่เกือบจะ ทำให้สิ้นชีวาได้เนี่ย เซจังน่ารักมากๆ จนแทบหัวใจวายเลย หยุดพูดแบบนั้นสักทีเหอะ มันน่าอายจะตาย แต่ฉันไม่อายสักนิดที่จะพูดว่าเซจังน่ารักที่สุดออกจากปาก ไม่ได้หมายความแบบนั้น คนที่อายฉันต่างหาก งั้นฉันขอตัวไปจ่ายเงิน ก่อนช่วยรอแป๊บหนึ่งนะ ถ้างั้นฉันจะไปรอที่ทางออกแล้วกัน หืม ดูอะไรอยู่เหรอเซจัง หนังสือเล่มนี้น่าสนใจ ที่อยากได้อีกเหรอวะ ไม่มีอะไรหรอก หืม เอ๊ะ กระตุกจิตกระชากใจ The Series จำได้แล้ว ในฉบับเซจังปกปิดความลับการอ่านมังงะของเธอไว้ เพราะคิดว่าการอ่าน โชโจมังงะไม่เหมาะกับตัวเอง แต่ที่จริงสนใจเรื่องนี้มาก นอกจากนี้ยังมีตอนเสริมที่วาดลงเฉพาะเวอร์ชั่น แมกกาซีน ตอนพิเศษ แต่งกายปลอมตัวซ่อนหนังสือเพื่อซื้อมังงะโดยที่ไม่ให้ใครรู้ มีซีนที่น่ารักสุดๆในตอนนี้ด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราคนนี้จะจำเรื่องสำคัญขนาดนั้นไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็มีสิ่งเดียวที่เราจะต้องทำ นี่เซจัง ฉันเองก็ชอบโชโจมังงะเหมือนกัน มีเรื่องแนะนำบ้างไหม จริงเหรอ ถึงฉันจะไม่เคยอ่านมันมาก่อน แต่ฉันคิดว่าเรื่องรักฮูล่าเองก็ไม่เลว ทั้งคลาสสิกเรียบง่าย แถมเหมาะแม้กับผู้ชาย เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้กับเพื่อนสมัยเด็กตอนเริ่มแรก ตอนนี้พวกเขาตกหลุมรักกันครั้งแรก ถึงจะยังไม่มีแผนที่จะสร้างเป็นอนิเมะ แต่เป็นผลงานยอดนิยมที่ว่ากันว่ากำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา งั้นเหรอ ฉันคิดว่าฉันน่าจะซื้อเล่มนั้นละกัน ดูเหมือนเธอจะสนใจมากสุดๆ แต่ก็ยังน่ารักอยู่ดี แล้วที่นี่คือว่านะเซจัง ถ้าไม่รังเกียจเรามาแบ่งกันยืมดีไหม แบ่งกันยืม ฉันจะขอยืมเกิดเป็นก๊อปปิ้นจากเซจัง กลับกัน ฉันก็จะให้เธอยืมรักฮูล่าเป็นการตอบแทน แบบนั้นกับตัวนายจะดีเหรอ แน่นอน ถ้าเซจังไม่รังเกียจแล้วก็นะ ไม่มีทางรังเกียจอยู่แล้ว ถึงฉันจะไม่ได้สนใจเรื่องนั้นก็เถอะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ฉันเกลียดหรอกนะ งั้นเหรอ ค่อยยังชั่ว ถ้างั้นตามนี้นะ ไปคิดเงินก่อนนะ เราสัญญาว่าจะให้ยืมซึ่งกันและกันเพื่อช่วยให้เซจังที่ไม่กล้ามาซื้อโซโจมังงะ เนื่องเหนือสิ่งอื่นใด คือเซจังดูมีความสุข ดีจริงๆที่แวะมาร้านหนังสือ ถึงกระนั้นก็น่าตกใจ ไม่คิดว่าอิซามุระคุงจะชอบโชโจมังงะเหมือนกัน การ์ตูนสาวน้อยที่ฉันสนใจมาตั้งแต่ อายเกินไป กว่าจะกล้าอ่าน ต้องขอบคุณอิซามุระที่ทำให้เราสามารถอ่าน อะไร ถึงหมอนั่นจะพูดว่าโจโจมังงะก็เถอะ มันแบบว่าไม่รู้สิ ไม่รู้สึกว่าเขาจะสนใจมากเท่ากับโซเนนมังงะ หรือว่าบางที นายจะทำเพื่อฉันเหรอ ซื้อโซโจมังงะให้ฉันได้อ่าน ยินดีต้อนรับกลับนะเซจัง กลับมาแล้ว จริงๆแล้วอิซามุระอาจจะสังเกตสินะ ที่ตัวฉันอยากอ่านโซโจมังงะมากนะแต่นายกลับแคร์ความรู้สึกของฉันที่แกล้งเป็นไม่สนใจ เลยแสร้งทำเป็นสังเกตตั้งแต่แรกแล้ว เอาละหนังสือก็ซื้อมาแล้วรีบกลับบ้านกันเถอะ ขอบคุณที่มาด้วยกันนะอิซามุระ เพื่อผู้หญิงเงื้อง่าอย่างฉัน ถึงจะเป็นคนบ้าๆบอๆ แต่ก็ช่างเป็นผู้ชายที่ใจดีและอ่อนโยน ยังไงวันอาทิตย์จะติดต่อกลับไปอีกทีนะ ฝากช่วยพวกชิโฮะทีนะ เครดิตเพจผู้แปลนะครับ